สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลพูดคุยกันตรงนี้วันละสามคู่ทุกวันนะครับตรงนี้นะครับแล้วต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่เนี่ยจะเป็นอุ่นเครื่องหนึ่งคู่กับอีกสองคู่จะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเป็นบอลโลกสองพันยี่สิบหกนะครับโดยคู่แรกไปที่เวลาทุ่มตรงเลยนะครับกลุ่มนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยในกลุ่ม C นะครับไปดูจีนครับทีมรองจ่าฝูงของกลุ่มวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางทีมชาติไทยนะฮะทีมอันดับสามของกลุ่มโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดที่ราชมังคลาเนี่ยเป็นจีนเอาชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ จีนชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดเอาชนะสิงคโปร์มา สี่หนึ่ง ครับส่วนทางไทยเนี่ยไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอสองแพ้สามครับเกมล่าสุดแพ้เกาหลีใต้มาในเอเชียนครับสามประตูต่อศูนย์ครับไปดูในตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้กันครับจีนเนี่ยจะมีทางเฟร์นันดินโญ่นะครับเล่นกลางรุกนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นอลันชื่อจีนเหลือเกินนะฮะส่วนทางไทยเนี่ยตรงกลางมีชนะทิพย์สงกระสินครับและหน้าเป้าจะเป็นทางประเมศ อาจวิไลนะครับวันนี้น่าจะเป็นโอกาสของเขาในตำแหน่งหน้าเป้านะก็ต้องบอกว่าจีนตัวหลักมากันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับวันนี้ไม่เปิดหน้าแรกแน่เพราะว่าผลเสมอเนี่ยจะทำให้พวกเขามีข้อได้เปรียบเยอะครับส่วนทางไทยเนี่ยมากันยกชุดใหญ่เท่าที่จะมีนะฮะยกระดับขึ้นมาได้ดีครับทีมของอิชิอินะฮะแต่ว่าวันนี้บังคับต้องบุกใส่ซึ่งนี่ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันแต่ผมเชื่อมั่น ว่าเกมรุกไทยก็ดูใช้ได้นะฮะแล้วก็รวดเร็วเข้าทำได้หลากหลายผมมองว่าคู่นี้ไทยอาจจะทำได้ครับเบื้องต้นผมมองว่าทีมชาติไทยกับจีนจะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองไปที่กลุ่ม B กันในเวลาทุ่มตรงนะครับไปดูเวียดนามครับทีมอันดับห้าของกลุ่มวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางฟิลิปปินส์ทีมอันดับสี่ของกลุ่มนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเวียดนามเอาชนะสองประตูต่อศูนย์ไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ เวียดนามเนี่ยแย่เลยนะฮะแพ้มาห้าเกมรวดเลยครับเกมล่าสุดแพ้อินโดนีเซียมาสามประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฟิลิปปินส์ แย่พอกันครับเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดแพ้อิรักมาห้าประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเวียดนามเกมรุกจะมีทางเหงียนเทียนลินกับทางฟานทวนไทยเหมือนเดิมนะครับส่วนทางฟิลิปปินส์เนี่ยพวกเจสซี่เคอร์เรนพวกเควินอินเกรโซที่เคยเล่นในไทยลีกเนี่ยก็น่าจะลงสนามกันครบครับก็ต้องบอกว่าเวียดนามไม่มีปัญหาอะไรนะวันนี้มาชุดใหญ่มาชุดเต็มแล้วพวกเขาเสียหน้ามาค่อนข้างจะเยอะในเอเชียนครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านวันนี้เรียกต้องกู้ศรัทธาให้แฟนๆในสนามเต็มที่แน่นอนครับส่วนทางฟิลิปปินส์เนี่ยฟอร์มไม่ได้ดีกว่าอะไรแถมเป็นมาตรฐานเป็นรองทางเวียดนามอยู่แล้วด้วยนะฮะพวกตัวอายุเยอะๆวันนี้เจอพวกเวียดนามบี้ใส่เนี่ยผมมองว่าแย่แน่ๆนะเพราะฉะนั้นมองว่าวันนี้เวียดนามจะเรียกฟอร์มเก่งได้ครับด้วยการเปิดบ้านเอาชนะฟิลิปปินส์สองประตูต่อศูนย์ครับ คู่สุดท้ายไปในยุโรปนะครับไปดูบอลกระชับมิตรนะครับในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าไปดูฮอลแลนด์ครับวันนี้จะอุ่นเครื่องกับทางแคนาดาโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนไปถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เลยนะครับเป็นฮอลแลนด์เอาชนะ สามศูนย์ ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับ ฮอลแลนด์เนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งครับมาแพ้เกมล่าสุดเนี่ยนะครับแพ้เยอรมัน สองหนึ่ง ครับส่วนทางแคนาดาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดเอาชนะทรินิแดดแอนด์โตเบโกสองประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ ฮอลแลนด์วันนี้เกมรุกจะมีทางโคดี้กักโปจากลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็อีกคนนึงจะไปทางเมมฟิสเดปายครับน่าจะตอนนี้ไม่มีสัญญากับทีมใดนะฮะส่วนทางแคนาดาเนี่ยตรงกลางโจนาธานเดวิสตัวเก่งครับและหน้าเป้าจะเป็นทางไคลาลินตัวนี้เล่นอยู่ในยุโรปเหมือนกันนะครับเพื่อหมอฮอลแลนด์อาจจะมีปรับเล็กน้อยนะครับแพ้เกมที่แล้วก็เหมือนกับรองทีมแล้วนะวันนี้น่าจะลงตัวมากขึ้นแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยต้องมาเจอแคนาดาที่นี่เป็นเกมแรกของปี สองพันยี่สิบหก เลยนะครับมองว่าตรงนี้ สนิมเขาะเกาะเติมแน่สำหรับแคนาดาวันนี้เจอฮอลแลนด์ในบ้านด้วยผมมองว่าวันนี้ฮอลแลนด์เจองานไม่ยากครับผมมองว่าจะต้อนเอาชนะแคนาดาสามประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก นะครับรอบคัดเลือกครับจีนครับจะเปิดบ้านเสมอทางทีมชาติไทยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองครับในกลุ่ม B ฟุตบอลโลกเหมือนกัน สองพันยี่สิบหก นะครับ เวียดนามครับจะเปิดบ้านเอาชนะฟิลิปปินส์ สองศูนย์ และคู่สุดท้ายครับบอลกระชับมิตรในยุโรปครับฮอลแลนด์ครับจะเปิดบ้าน เอาชนะแคนาดาในเกมอุ่นเครื่องไปสามประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ